ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พระเจ้าจะตอบคำถาม ทั้ง สิบสาม ข้อ ดี ทีนี้ก็เริ่มกันเลยแล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องขอโทษสำหรับคำถามพวกนี้หรอก นี่คือคำถามที่มนุษย์ชายหญิง ได้เฝ้าถามมานับร้อยร้อยปีแล้ว ถ้าหากมันโง่เง่า ผู้คนคงไม่ถามซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานหรอกนะ มา ไปที่คำถามแรกกัน ฉันได้สร้างกฎเกณฑ์ต่างๆ ในจักรวาลขึ้น เพื่อเธอจะได้มี ได้สร้างสิ่งที่เธอเลือก กฎเหล่านี้ไม่สามารถละเมิดหรือเพิกเฉยได้ แม้ขณะที่กำลังอ่านถ้อยคำนี้ เธอก็กำลังปฏิบัติตามอยู่ เธอไม่อาจ ไม่ทำตามกฎนี้ได้ เพราะมันคือวิถีที่ทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไป เธอไม่สามารถออกไปจากกฎหรือทำสิ่งใด นอกเหนือจากกฎได้ ทุกนาทีชีวิต เธอใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้ และทุกสิ่ง ที่เธอเคยมีประสบการณ์ ก็คือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมานั่นเอง เธอคือหุ้นส่วนของพระเจ้า เราร่วมพันธสัญญากัน ชั่วนิจนิรันดร์ คำสัญญา ที่ฉันให้ไว้กับเธอ คือฉันจะให้สิ่งที่เธอขอ คำมั่นสัญญาของเธอ คือการร้องขอ คือการเข้าใจถึงกระบวนการการขอ และการตอบคำร้องขอนั้น ฉันอธิบายกระบวนการนี้แก่เธอมาแล้วครั้งหนึ่ง และจะทำอย่างนั้นอีกครั้ง เพื่อเธอจะได้เข้าใจแจ่มแจ้ง เธอดำรงอยู่ในสามระนาบ โดยเธอประกอบไปด้วย ร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ ซึ่งเธออาจจะเรียกว่า กายภาพ อกายภาพ หรือ อภิกายภาพก็ได้ นี่คือ ตรีเอกานุภาพ ซึ่งถูกเรียกในชื่อที่ต่างกันไป เธอเป็นสิ่งใด ฉันก็เป็นสิ่งนั้น ฉันแสดงตัวออกมาในฐานะองค์สาม ซึ่งนักศาสนศาสตร์บางคน เรียกว่า พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหล่านักจิตบำบัด ร่วงรู้สามข้อนี้ และเรียกว่า จิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตเหนือสำนึก นักปรัชญาของเธอใช้คำว่าสัญชาตญาณ อัตตา และจิตเหนืออัตตา ซุปเปอร์อีโก้ วิทยาศาสตร์เรียกว่าพลังงาน สสาร และปฏิสสาร กวีกล่าวถึงจิต ใจ และวิญญาณ Mind Heart Soul นักคิดนิวเอจอ้างถึงร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ Body Mind Soul เวลาของเธอแบ่งออกเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วเธอไม่เหมือนกันตรงไหน กับจิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตเหนือสำนึก สถานที่ก็ถูกแบ่งออกเป็นสาม นั่นคือ ที่นี่ ที่นั่น และที่ว่างระหว่าง การระบุหรืออธิบายที่ว่างระหว่างนั้นยากเอาการ เพราะเมื่อเธอเริ่มอธิบายหรือให้คำนิยาม มันก็จะกลายเป็นที่นี่หรือที่นั่นไป แต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่จริงๆ เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ที่นี่และที่นั่นตั้งอยู่ได้ เหมือนที่ปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ทำให้ก่อนหน้าและภายหลังตั้งอยู่ได้นั่นแหละ คุณลักษณ์ทั้งสามของเธอแท้จริงคือ พลังงานสามอย่าง เธออาจเรียกว่าความคิด ถ้อยคำ และการกระทำ เมื่อทั้งหมดนี้รวมกันจะเกิดผลลัพธ์ ซึ่งในภาษาและความเข้าใจของเธอเรียกว่า ความรู้สึกหรือประสบการณ์ วิญญาณของเธอ จิตใต้สำนึก สัญชาตญาณ จิตวิญญาณ อดีต คือผลรวมของทุกความรู้สึกที่เธอเคยมี หรือเคยสร้างสรรค์ขึ้น การตระหนักรู้ถึงบางส่วนของมัน เรียกว่าความทรงจำ เมื่อเธอมีความทรงจำ จึงกล่าวกันว่าเธอระลึกได้ เธอได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันอีกครั้ง Remember นั่นคือ นำกลับมารวมกัน นำส่วนต่างๆ มาประชุมกันอีกครั้ง เมื่อเธอชุมนุมทุกส่วนเสี้ยวของตนเข้าด้วยกัน เธอก็จะจดจำได้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร กระบวนการสร้างสรรค์เริ่มต้นที่ความคิด ซึ่งก็คือมโนคติ ความนึกคิด หรือจินตภาพ ทุกสิ่งที่เธอมองเห็น ครั้งหนึ่ง ล้วนเคยเป็นแนวคิดของใครคนหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดเลย ที่ปรากฏขึ้นในโลกของเธอ ซึ่งไม่เคยปรากฏครั้งแรกในฐานะของความคิดล้วนๆ นี่เป็นจริงสำหรับจักรวาลด้วยเช่นกัน ความคิดคือขั้นแรกของการสร้างสรรค์ ลำดับต่อมาคือถ้อยคำ ทุกสิ่งที่เธอพูดคือการแสดงออกของความคิด มันมีอำนาจสร้างสรรค์ และส่งพลังงานแห่งการสร้างสรรค์นั้น ออกสู่จักรวาล คำพูดมีพลวัตมากกว่า หรือบางครั้งอาจพูดได้ว่า มีพลังสร้างสรรค์มากกว่า ความคิด เพราะคำพูดมีความสั่นสะเทือนในระดับที่ต่างจากความคิด พวกมันเข้าไปรบกวน เปลี่ยน ปรับ กระทบ ต่อจักรวาลด้วยแรงปะทะที่มากกว่า คำพูดคือระดับที่สองของการสร้างสรรค์ ต่อไปได้แก่ การกระทำ การกระทำคือคำพูดที่เคลื่อนไหว คำพูดคือการแสดงออกของความคิด ความคิดคือมโนคติที่ก่อรูปร่าง มโนคติมาจากพลังงานรวมตัวกัน พลังงานคือการปลดปล่อยของแรง แรงคือมวลธาตุที่ตั้งอยู่ ธาตุคืออนุภาคของพระเจ้า คืออนูของสิ่งนั้น คือเนื้อแท้ของสรรพสิ่ง จุดเริ่มต้นคือพระเจ้า จุดจบคือการกระทำ การกระทำคือการสร้างสรรค์ของพระเจ้า หรือการที่พระเจ้าได้มีประสบการณ์นั่นเอง ความคิดที่เธอมีต่อตัวเองก็คือ เธอไม่ดีพอ ไม่เยี่ยมพอ ไม่ไร้บาปพอ ที่จะเป็นส่วนหนึ่ง หรือเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าได้ เธอปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมานาน จนจำไม่ได้แล้วว่า เธอคือใคร ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่คือส่วนหนึ่งของแผนการศักดิ์สิทธิ์ โดยเหตุว่าเธอไม่อาจที่จะอ้าง สร้าง หรือมีประสบการณ์ว่าตนคือใคร หากเธอเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว จึงจำเป็นที่เธอจะต้องลบ ปฏิเสธ ลืม ความเชื่อมโยงกับฉันเสียก่อน เพื่อเธอจะได้มีประสบการณ์เต็มเปี่ยม จากการสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ ด้วยการทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น เพราะประสงค์อันสง่างามที่สุดของเธอ และปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน ก็คือ ให้เธอได้มีประสบการณ์ ถึงตัวเองในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของฉัน เหตุนั้น เธอจึงอยู่ในกระบวนการแห่งการมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ผ่านการสร้างสรรค์ ตัวตนขึ้นใหม่ในทุกขณะจิต เช่นเดียวกับที่ฉันทำผ่านทางเธอ เธอเห็นความเป็นหุ้นส่วนของเราแล้วหรือยัง เธอจับความเกี่ยวพันของมันได้ไหม นี่คือการร่วมมืออันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจริงๆ คือการหลอมรวมอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของเธอจะโงหัวขึ้น เมื่อเธอเลือกให้เป็นอย่างนั้น เธอยังไม่ได้เลือกจริงๆเลย เธอยังผัดวันประกันพรุ่ง หน่วงเหนี่ยว ยืดเยื้อ และประท้วงอยู่ ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่จะประกาศและสร้างสิ่งที่เธอให้สัญญาไว้ การจะทำอย่างนั้นได้ เธอต้องเชื่อในคำสัญญาและใช้ชีวิตตามนั้นเสียก่อน เธอจะต้องใช้ชีวิตตามคำสัญญาของพระเจ้า คำสัญญาของพระเจ้าก็คือ เธอคือบุตรของพระองค์ ทายาทของนางคือฉายาลักษณ์เดียวกัน คือผู้เสมอพระเจ้า และนี่คือจุดที่เธอติดค้างอยู่ เธอสามารถยอมรับการเป็นบุตรของพระเจ้า ฉายาลักษณ์เดียวกัน แต่กลับถอยหนี หากบอกว่า เธอคือผู้เสมอพระเจ้า มันมากเกินกว่าที่จะยอมรับได้ มันยิ่งใหญ่เกินไป น่าอัศจรรย์เกินไป และต้องรับผิดชอบมากเกินไป เพราะถ้าเธอเสมอพระเจ้าแล้ว ย่อมหมายความว่าไม่มีสิ่งใดจะกระทำต่อเธอได้ ทุกสิ่งล้วนเกิดจากการสร้างของเธอเอง จะไม่มีคนเลวหรือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายอีกต่อไป มีเพียงผลลัพธ์จากความคิดที่เธอมีต่อสิ่งต่างๆเท่านั้น ฉันขอบอกเธอว่าทุกอย่างที่เธอเห็นในโลกของเธอ ล้วนแต่เป็นผลลัพธ์จากความคิดที่เธอมีต่อสิ่งเหล่านั้นทั้งสิ้น เธอต้องการให้ชีวิตโงหัวขึ้นจริงๆใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นจงเปลี่ยนความคิดที่มีต่อชีวิต เปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง จงคิด พูด และทำเสมือนเธอเป็นพระเจ้า แน่นอน การทำอย่างนั้นจะแยกเธอออกจากคนส่วนใหญ่ และบรรดาเพื่อนมนุษย์ของเธอ พวกเขาจะเรียกเธอว่า คนบ้า และจะหาว่าเธอดูหมิ่นจาบจ้วง ในที่สุดก็จะทนไม่ได้ และจะพยายามตรึงกางเขนเธอ พวกเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เพราะคิดว่าเธอกำลังอยู่ในมายาการของตัวเองหรอก คนส่วนใหญ่มีมารยาทพอที่จะปล่อยให้เธอสนุกกับความบันเทิงส่วนตัว แต่เป็นเพราะว่าไม่ช้าก็เร็ว คนอื่นๆจะถูกดึงดูดเข้าหาความจริงของเธอ เพราะคำสัญญาที่เธอให้แก่พวกเขา นี่คือตอนที่เพื่อนมนุษย์ของเธอจะเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้ว จุดนี้เองที่เธอเริ่มข่มขวัญพวกเขา เนื่องเพราะสัจจะอันเรียบง่ายของเธอ เมื่อแสดงออกมาอย่างเรียบง่าย จะส่งมอบความงามยิ่งกว่า ปลอบโยนยิ่งกว่า สันติยิ่งกว่า เบิกบานมากกว่า รักตนเองและผู้อื่นได้มากกว่ากลวิธีใด ที่เพื่อนร่วมโลกของเธอจะเสกสรรขึ้นได้ หากพวกเขารับเอาสัจจะนี้ไว้ ก็ย่อมหมายถึงการสิ้นสุดวิถีของตน และยังหมายถึงการสิ้นสุดความเกลียดชัง ความกลัว มานะถือตน และสงครามอีกด้วย คือจุดจบของการประณาม และเข่นฆ่าในนามของฉัน จุดจบของความคิดว่าอำนาจคือธรรม จุดจบของการค้าผ่านทางอำนาจ จุดจบของความซื่อสัตย์และภักดีเพราะความกลัว จุดจบของโลกที่พวกเขารู้จัก และเป็นโลกที่เธอได้สร้างขึ้นมายาวนาน ฉะนั้นจงเจียมตัวให้พร้อมเถิดดวงวิญญาณที่ดีเอ๋ย ด้วยเธอจะถูกด่าว่าถมน้ำลายใส่ เรียกหาและถูกทอดทิ้ง กระทั่งในที่สุด พวกเขาจะกล่าวหาเธอ ทดลองเธอ และตัดสินว่าเธอมีความผิด ด้วยวิธีการทุกอย่าง นับตั้งแต่ห้วงยามที่เธอยอมรับ และรับเอาภารกิจศักดิ์สิทธิ์ไว้ เป็นภารกิจแห่งการตระหนักรู้ในตัวตน ถ้าอย่างนั้นจะทำไปทำไมใช่ไหม ก็เพราะเธอไม่ได้ใส่ใจกับการยอมรับ หรือการรับรองจากโลกอีกต่อไป ไม่พอใจกับสิ่งที่โลกนำมาให้อีก และไม่ยินดีกับมันมอบให้คนอื่นๆด้วย เธอต้องการให้ความเจ็บปวดสิ้นสุด ความทุกข์ทรมานยุติ มายาสลาย เธอพอแล้วกับโลกที่เป็นอยู่นี้ และแสวงหาโลกใบใหม่ ทว่าไม่ต้องเสาะหาอีกต่อไป แต่จงนำออกมา